ผมชื่อกบ พ่อของผมทำงานอยู่ต่างประเทศ ด้วยเหตุนี้เวลาที่โรงเรียนจัดงานวันพ่อทุกๆปี พ่อของผมจึงไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงมา
ไอ้กบไม่มีพ่อ
ใช่ใช่ไอ้กบไม่มีพ่อ ในวันพ่อผมจะโดนเพื่อนๆที่โรงเรียนล้อแบบนี้อยู่เป็นประจำทุกปี พ่อครับ ปีนี้พ่อจะมางานที่โรงเรียนผมได้หรือเปล่าครับ
พ่อสัญญากับลูกเอาไว้แล้วนี่ ปีนี้พ่อจะไปให้ได้นะลูก
กบหลานย่า เอ็งอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากเลยลูก พ่อของเอ็งน่ะเขาอยู่ไกลนะ และถึงแม้คุณย่าจะเตือนสติผมไม่ให้ผมคาดหวังอะไร แต่ในใจลึกๆของผมก็ยังแอบหวังว่าพ่อจะลงมาหาผมได้อยู่ดี และเมื่องานวันพ่อของปีนี้มาถึง เพื่อนๆของผมเขามีพ่อมางานกันทุกคน จะมีก็แต่ผมละมั้งที่ยังนั่งรอพ่ออยู่
ว่าแล้วไง ไอ้กบไม่มีพ่อ
เรามีพ่อนะ แต่พ่อของเราอยู่ไกล
พ่อแกไม่รักแกละสิ เขาถึงไม่มาน่ะ
ทำอะไรกันน่ะ ทำไมเอาเรื่องนี้มาล้อเล่นกับเพื่อนแบบนี้จ๊ะ
ก็มันไม่มีพ่อจริงๆนี่ครับครู
น้องกบคะ หนูฟังครูนะ หนูไม่ต้องคิดอะไรมาก ถึงแม้คุณพ่อไม่ว่างมา ก็ไม่ได้แปลว่าคุณพ่อไม่รักหนูนะจ๊ะ ครับคุณครู ผมเข้าใจว่าพ่ออยู่ไกล แต่ที่ผมหวังว่าอยากจะให้พ่อมา ก็เพราะว่าผมคิดถึงพ่อ คุณบาดเจ็บมานะคะ ทำไมไม่อยู่ตรวจร่างกายให้ละเอียดก่อน
แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ คุณพยาบาล ผมไหวครับ ที่ผมต้องรีบไป เพราะว่าลูกของผมกำลังรอผมอยู่
น้องกบจ้ามาดูสิว่าครูพาใครมา
กบลูกพ่อ พ่อมาแล้วนะลูก
พ่อ พ่อครับ ใช่พ่อจริงๆด้วย ผมคิดถึงพ่อมากเลยครับ เราไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน
ขอโทษที่พ่อมาช้านะลูก เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
ไม่ครับ พ่อไม่ต้องขอโทษผมหรอกครับ ผมไม่เคยโกรธพ่อ ผมเป็นห่วงพ่อมากกว่า พ่อเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ พ่อเจ็บตรงไหนบ้าง
พ่อไม่เป็นอะไรมากหรอกลูกกบ แต่ว่าพ่อทำให้ลูกต้องโดนเพื่อนล้อทุกปีใช่ไหมพ่อขอโทษด้วยนะ
พ่อครับ เรื่องนี้ก็ด้วย ผมไม่เคยโกรธพ่อเลยนะครับ ผมรักพ่อมากนะ
พ่อก็รักลูกเหมือนกันนะกบ
โห หมดสนุกแล้วสิ แล้วแบบนี้จะล้อใครดี
นั่นนะสิ ตอนนี้ไอ้กบมันมีพ่อแล้วนี่หว่า
คุณปู่ครับ รู้ไหมว่าทำไมปลาถึงไม่มีหู
<laughs> ช่างถามช่างเจรจาอีกแล้วหลานคนนี้ทำไมล่ะลูก
ที่ปลาไม่มีหูก็เพราะว่าปลากลัวน้ำเข้าหูยังไงล่ะครับ
เฮ้ย ถึงบ้านสักที นี่ถ้าเรามีเงินมีทองมากกว่านี้ ก็คงไม่ต้องมาเช่าอยู่ไกลตัวเมืองขนาดนี้ คุณพ่อครับ ผมกลับมาแล้ว เจ้ากังฟู พ่อกลับมาแล้วนะ
อ่ะดูนู่นกังฟูพ่อเราน่ะกลับมาแล้วนะ
ดีจังเลยครับ วันนี้คุณพ่อกลับเร็ว
อ่ะมาเจ้าคณินมาเหนื่อยๆก็ดื่มน้ำดื่มท่าซะก่อนสิลูก
ก็อย่างที่เห็นแหละ ผมน่ะ อยู่กับลูกชาย แล้วก็คุณพ่อของผม ตั้งแต่ภรรยาของผมเสียชีวิตไป ภาระทุกอย่างก็ตกมาอยู่ที่ผม ตอนเนี้ยพวกเราต้องลดค่าใช้จ่ายลง ชีวิตสุขสบายในเมืองแบบเมื่อก่อนน่ะ อย่าได้หวังเลย เฮ้ย เอายังไงดีวะ ไอ้คณิน ปีเนี้ยกังฟูลูกชายเราก็ต้องเข้าโรงเรียนแล้ว ลองถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ต้องลดภาระในบ้านลงไปอีก และดูเหมือนว่าคนที่เป็นภาระที่สุดในบ้านตอนเนี้ยก็คงจะไม่พ้น
เออคุณพ่อครับ เข้ามาในเมืองเนี่ยจะมาหาซื้ออะไรเหรอครับ
เข่งใบใหญ่ๆนะลูก พ่อจำเป็นต้องใช้ทำธุระบางอย่าง
เอ๊ะเข่งใบใหญ่ๆงั้นเหรอครับ พ่อจะเอาไปทำอะไรน่ะ
เรื่องนั้นลูกยังไม่ต้องรู้หรอกกังฟู แต่ที่แน่ๆร้านนี้น่ะ ไม่มี เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านอื่นกัน
โห ดูท่าทางพ่ออยากได้มันมากเลยนะครับ
เอาเถอะ อย่างน้อยยังดีที่ได้มา ถึงแม้จะโดนเจ้าของร้านคะยั้นคะยอให้เอามาสองใบก็เถอะ เจ้ากังฟู เดี๋ยวไปบอกคุณปู่นะ ว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ พวกเราจะไปนั่งเรือเที่ยวกัน
ว้าว ได้เลยครับพ่อ
พ่อใจจริง ผมก็ไม่อยากทำแบบนี้เลย แต่ว่าผมน่ะ ก็ไม่อยากลำบาก พ่ออย่าโกรธผมเลยนะ ผมน่ะจำเป็นต้องตัดภาระออกไป เพราะชีวิตของผมกับลูกยังอีกยาวไกล
อย่างที่บอกละครับคุณปู่ คุณพ่อน่ะใจดีมากเลย พรุ่งนี้เขาจะพาพวกเราไปนั่งเรือเที่ยวกัน
<laughs> หรอหลานไม่รู้ว่าเจ้าคณินมันสุนทรีอะไรขึ้นมานะแต่ก็ดีจะได้ไปสูดอากาศสักหน่อย คณินเอ้ยปกติน่ะแกออกจะบ้างานนี่นึกยังไงเนี่ยลูก
เออไม่มีอะไรหรอกครับ ก็แค่อยากให้คุณพ่อได้ออกมาเที่ยวบ้าง
โอ้โห คุณพ่อ กลางทะเลนี่อากาศดี แล้วก็สวยมากเลยครับ เอ๊ะ ว่าแต่ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าคุณพ่อพกเข่งพวกนั้นมาด้วย
เออคุณพ่อครับ เข่งเนี่ยลอยน้ำได้ คุณพ่ออยากจะลองลงไปนั่งดูไหมครับ จะได้สัมผัสผิวน้ำใกล้ๆ
<laughs> นี่เจ้าคณินพ่อขอถามอะไรลูกตรงๆได้ไหมพอพ่อลงไปในเข่งนี่น่ะลูกก็จะลอยพ่อเอาไว้กลางทะเลใช่หรือเปล่า
เออคือพ่อครับ ผมไม่ได้อยากทำแบบนี้แต่ว่า พ่อก็รู้นี่ครับ ว่าชีวิตของผมกับลูกยังอีกยาวไกล ภาระในบ้านต่างๆก็เยอะ
เอาเถอะพ่อสร้างภาระแล้วก็ไร้ประโยชน์พ่อรู้ตัวดี
พ่อครับ ผมไม่คิดเลย ทำไมพ่อทำกับปู่แบบนี้ล่ะครับ ถ้าสิ่งที่พ่อทำเป็นสิ่งที่ดีและถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นเข่งอีกใบหนึ่งผมขอไว้นะครับ พ่ออยากรู้ไหมครับ ว่าทำไม
เดี๋ยวสิลูกเจ้ากังฟู แล้วลูกจะเก็บมันเอาไว้ทำไม
ผมน่ะมีพ่อเป็นต้นแบบอยู่แล้วนี่ครับ ในเมื่อพ่อบอกว่าเป็นสิ่งที่ดี ผมก็ต้องเก็บมันเอาไว้ เพื่อใช้กับพ่อในสักวันหนึ่ง แบบเดียวกับที่พ่อทำกับปู่ในวันนี้
พอแล้วเจ้ากังฟู พ่อละอายใจเหลือเกินแล้ว ว่าพ่อคิดอะไรที่แย่มากๆลงไป
คณินเอ้ยพ่อเข้าใจลูกคนเราน่ะผิดพลาดกันได้
พ่อครับ ผมไม่ดี ผมเลว พ่อน่าจะโกรธผมสักนิดสิครับ
ฟังนะคณินลูกก็คือลูก
แต่ผมเป็นลูกที่ไม่ดี แล้วยังเป็นพ่อที่แย่อีก
คณินจะผิดจะถูกยังไงลูกก็ยังเป็นคนที่แสนพิเศษเสมอสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ
คุณพ่อครับ ผมขอโทษนะครับ ถ้าเมื่อกี้ผมพูดแรงไป
ไม่เป็นไรลูกเจ้ากังฟู ผมขอโทษครับพ่อ ตอนนี้ผมเข้าใจทุกอย่างแล้ว เพราะผมเองก็เป็นพ่อคนเหมือนกัน ต่อไปนี้ถึงแม้จะลำบากยังไง พวกเราก็จะไม่ทิ้งกัน ผมสัญญาครับพ่อ ต้องขอบคุณคำพูดของเจ้ากังฟูลูกชายผมในวันนั้นที่ทำให้ผมได้สติ เคยมีคนบอกผมว่าพ่อแม่คือเนื้อนาบุญของเรา คนที่เลี้ยงดูท่านยังไงก็ไม่มีวันอับจนหนทาง
หมอดีๆโรงพยาบาลดีๆค่าใช้จ่ายมันสูงหรือเปล่าลูก
ไม่ต้องกังวลนะครับพ่อ ตอนนี้ผมได้ขึ้นเงินเดือนแล้ว ลูกกี่คนพ่อแม่ก็เลี้ยงมาได้ อย่าลืมดูแลท่านในยามที่ท่านแก่ชรานะครับ
นี่นี่จะวันพ่อแล้วนะ ปีเนี้ยพ่อฉันก็มาเหมือนเคย
เฮ้ยพวกแก ถ้าพูดถึงงานวันพ่อที่โรงเรียนน่ะ อย่าเสียงดังไปยายลูกว่าเขาเดินอยู่แถวนี้นะ
จริงด้วย ฉันลืมไป พ่อยายนั่นไม่เคยมางานโรงเรียนได้สักปี
ก็นั่นน่ะสิ น่าสงสารนะ เอ่อ ฮัลโหล พ่อคะ นี่ลูกว่าเองค่ะ คือว่าปีนี้
ลูกว่าปีนี้พ่อต้องขอโทษด้วยนะลูก พ่อไม่แน่ใจว่าจะติดงานหรือเปล่า
อ่ะ อ๋อ ค่ะ
แค่นี้ก่อนนะลูกนะ พ่อมีงานด่วนเข้ามาน่ะ
เอ่อ พ่อคะ เดี๋ยว ฉันเคยบอกแล้วไง ไม่รู้จักจำสินะ ว่าตกลงกันไว้ยังไง
ใช่ ออนซินี ผมอย่าขาดกับบ้านนั้นมาหลายปี แต่ความจริงคุณก็น่าจะให้ผมไป
หยุดเลยนะ ฉันไม่ชอบก็รู้นี่ ถ้าคุณแข็งข้อแล้วก็ ฉันจะไม่ให้เงินให้ทองคุณสักบาท
คุณนี่มันใจร้ายเกินไปแล้ว
อย่ามาพูดแบบนี้กับฉันนะ เราตกลงกันแล้ว แม่คะ หนูไม่เข้าใจเลย หนูกับพ่ออยู่ห่างกันแค่นี้ แต่มันเหมือนกับคนละซีกโลก
ลูกว่าจ๊ะ เรื่องของผู้ใหญ่น่ะ มันมีอะไรซับซ้อนมากกว่าที่หนูคิด
หนูเข้าใจค่ะ ที่แม่เคยบอกว่าเขาหึงหวง พ่อถึงมาหาเราไม่ได้เลย แต่ทั้งๆที่แม่ก็ไม่ค่อยสบายแบบนี้ เขายังคิดอะไรแบบนั้นได้ หนูว่ามันเกินไปอะค่ะ จะเคยเป็นแม่ จะเคยเป็นเมีย ฉันไม่สน แต่ปัจจุบันฉันคือภรรยาของเขา เขามีใหม่แล้ว พวกหล่อนก็เป็นแค่อดีต ช่วยแหกตาดูด้วย
นี่พอได้แล้วนะออนซินี
ถ้าเป็นแบบนี้ หนูมีพ่อก็เหมือนไม่มีอะค่ะแม่
โธ่ลูกว่าเอ้ย
นี่นักเรียนจ๊ะ เห็นลูกว่าไหม ครูหาเขาอยู่ตั้งนาน ไม่รู้หายไปไหน
เมื่อกี้พวกหนูยังเห็นอยู่เลยนะคะ แต่ไม่รู้ครูทราบหรือเปล่า ว่าลูกว่าเขามีปมเกี่ยวกับกิจกรรมวันพ่อนิดหน่อย
เดี๋ยวนะจ๊ะ หรือจะเรื่องที่คุณพ่อของเขาไม่เคยมากิจกรรมวันพ่อที่โรงเรียนสักปี เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ค่ะ พ่อคะ ทำไมต้องเป็นหนูที่นั่งอยู่คนเดียว คนอื่นเขามีพ่อมากัน แต่ทำไมหนูถึงไม่มี หนูเห็นภาพนั้นแล้ว หนูอดสะท้อนใจไม่ได้ จริงอยู่ มันอาจจะเคยเกิดขึ้นกับหนู แต่ต่อไปนี้มันคงไม่มีอีกแล้วใช่ไหมคะ โอ้ยลูกว่านะลูกว่า เจอไหมคะ
ไม่เจอเลยครับ
ผมเพิ่งเสียลูกไป เด็กคนนั้นคงรู้สึกไม่ต่างจากผม ผมจะไปตามหาแกเอง เอ้า อดีตผอ.นั่นเอง สวัสดีค่ะ ถ้ารู้ว่าแกอยู่ที่ไหนเนี่ย ช่วยไปตามหาให้ทีนะคะ ไม่ต้องห่วงครับ แต่เรื่องนี้ละเอียดอ่อนมาก กิจกรรมวันพ่อที่โรงเรียน บางทีก็ทำร้ายจิตใจเด็กที่เขาไม่มีพ่ออย่างช่วยไม่ได้
อดีตผอ.นี่นา ลูกของเขาเคยเรียนที่นี่ แล้วก็เพิ่งป่วยเสียชีวิตไป ดังนั้นปีเนี้ยเขาก็ไม่มีลูกมาไหว้เขาในวันพ่อเหมือนกัน
แบบนั้นน่ะ เขาต้องเข้าใจความรู้สึกยายนั่นแน่ อันที่จริง วันเนี้ยฉันไม่น่ามาโรงเรียนเลย ต้องมาเห็นภาพแบบนั้น แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง มันก็แค่วันพ่อที่ไม่มีพ่อเท่านั้นเอง ว่าแล้วอยู่ที่นี่เอง นักเรียนครับ คุณครูน่ะ เขาเป็นห่วงกันนะ อดีตผอ.ขอโทษนะคะ ที่หนูออกมาแบบนี้ ที่จริง หนูมีพ่อ แต่เหมือนไม่มี หนูไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้เลยค่ะ ไม่เป็นไรนะ ผมเองก็เพิ่งเสียลูกไป ผมเข้าใจ ที่ผมมาที่โรงเรียน ก็เพราะว่าแกเคยเรียนที่นี่ ผมอดคิดถึงแกไม่ได้หนูเสียใจด้วยนะคะ เอาแบบนี้ไหม หนูไหว้ผม คิดซะว่าผมเป็นพ่อของหนู หนูทำแบบนั้นได้เหรอคะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ไม่หรอก ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณ หนูเองก็ช่วยให้ผมสบายใจขึ้นเหมือนกัน อดีตผอ.คะ คิดว่าพ่อเขารักหนูไหม ผมเชื่อนะ ว่าสายเลือดเดียวกัน ย่อมมีสายใยถึงกันเสมอ ฟังนะ คุณจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ฉันสั่งไว้แล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับบ้านนั้น
แยกแยะหน่อยเถอะ คุณก็โตแล้ว แล้วถ้าอ้างเรื่องเงิน ผมจะออกจากบริษัทคุณไปทำงานหาเงินที่อื่นด้วยตัวเอง ลูกว่าพ่อขอโทษ พ่อมาแล้วลูก
พ่ พ่อคะ พ่อยังนึกถึงหนูอยู่จริงๆด้วย
พูดอะไรอย่างนั้นลูก ใครจะลืมหนู
ดีใจด้วยนะ ลูกว่า ในที่สุดก็มีวันนี้
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่อาจจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อ หรือว่าคุณพ่อจากไปแล้ว และนี่คือเรื่องราวพิเศษในวันพ่อค่ะ ฝาก เอฟ ซี ดั้งเดิม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ที่ชอบ Subscribe และกระดิ่งช่องกันเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ